สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ แต่เหมือนว่าฝนมันจะตกนะ แต่แม่คิดว่า วันนี้ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ฝนตกแน่นอน อากาศแบบว่าไม่มีแดดเลย แต่ก็ร้อนอยู่บ้างนะคะ ร้อนบ้าง แต่ไม่ได้ร้อนมากเท่าไหร่ ไม่ได้ร้อนมากเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนั่งเฉยๆเนี่ย เหงื่อแบบเหมือนเราอาบน้ำเลยค่ะ นะคะ วันนี้แมวมีเมนูพิเศษ ซึ่งโหแมวนึกอยากกินตั้งแต่เมื่อคืน คืออยากกินของแซ่บๆมาก เปรี้ยวปากอยากกิน ที่สุดอะก็เลยต้องหามากินให้ได้นะคะ มันคือคางปลาหมึก รู้จักไหมคางปลาหมึกเหมือนคางคนเนี่ยคางปลาหมึกค่ะ ซึ่งคางปลาหมึกอ่ะมันจะมีเหมือนเป็นกระดูกอ่อนของปลาหมึกอยู่ มันจะมีความกรอบกรุบ อร่อยเป็นพิเศษสำหรับคนที่ชอบเคี้ยวนะคะ คือจะไม่ได้เป็นเนื้อปลาหมึกอย่างเดียวอ่ะ มันจะเป็นกระดูกอ่อนนะคะ เหมือนเราเคี้ยวกระดูกอ่อน นี่เห็นไหม เนี่ย เราเอามาตำค่ะ ตำคางปลาหมึกนะคะ ใส่เครื่องปรุงของส้มตำนี่แหละ แถมมี มะกอกด้วยนะคะ มะเขือเทศและผักเนี่ย ดูสิคะผักเนี่ยกรอบมากเลย ตามด้วย อันนี้มะระขี้นกค่ะ แตงกวา มา สีสันเหมือนมันจะไม่เผ็ดนะ แต่เราใส่พริกเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมว่าคางปลาหมึกมันจะแบบ กรอบอ่ะ วันนี้ได้ผักถูกใจมาก มาซื้อมาแค่กิโลละ100 บาทเองค่ะ ถูกเนอะกิโลละ100ซื้อมา2 กิโลหูยได้เยอะมาก แซ่บ แต่ไม่ค่อยแบบเผ็ดแบบ มากเท่าไหร่ นึกว่าใส่พริกไปเยอะแล้วนะพริกมันยังเผ็ดไม่เท่าไหร่ อร่อยจริงๆ นะ เห็นกระดูกอ่อนไหมคะ แซ่บมาก เอาไปผัดกะเพราก็อร่อย ผัก อวบมากเลยค่ะ อยู่กัน อวบมากเลย แต่ถ้าอยู่ที่ บ้านเราอ่ะ หรืออีสาน จะอวบกว่านี้อีกนะ เคยไปบ้านเพนอ่ะ ไปเดินตลาดแม่ยุพิน อู้ผักเยอะมาก คางปลาหมึกอ่ะ ถูก แต่อร่อยกว่าปลาหมึก ที่เป็นตัวตัวอีกนะ จริงๆ ใครที่ยังไม่เคยลองกินคางปลาหมึกนะคะ อากาศดีดี ซดน้ำด้วย อร่อยมาก อยากให้กินด้วย อยากให้ลองมากเลยอ่ะ พอเราลวกเสร็จนะคะ ให้เอามาแช่น้ำแข็งนะ จะกรอบมากกว่าเดิมอีก ถึงขนาด ถึงไม่แช่น้ำแข็งอ่ะ มันก็ยังเคี้ยวแบบเนี้ยกระดูกอ่อนมันนะคะ เห็นแล้ว เห็นไหมกรอบมาก ยิ่งซดน้ำยิ่งอร่อย เหมือนจะไม่เผ็ดแต่ก็เริ่มเผ็ดละ มะระขี้นก เห็นข้างหลังไหมคะ เนี่ย ต้นไม้ ไม่ใช่สิผัก รั้วบ้านแมวเอง บวบ ปลูกเองเห็นไหมบวบขึ้นเต็มข้างรั้วบ้านเลยแบบ ทั้งแถบเลยอะค่ะ แดดไม่ส่องอะ แล้วมันก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาด้วยนะ บวบดกมาก เก็บทุกวัน เก็บทุกวันจริงๆเก็บทุกวันมีให้เก็บทุกวันอะจนแบบว่าเบื่อบวบแล้วตอนนี้เห็นบวบก็จะ คือบวบดกมาก ดู เห็นไหม เยอะมาก อย่างอื่นมันตาย บวบอยู่ได้ กำลังลงอย่างอื่นอยู่ค่ะ ลงผัก ลงฟักทอง ลงอะไรอย่างเงี้ย ลงแตงกวา ถั่วฝักยาว ไม่น่าจะเกิน3 เดือน ไม่เกิน3 เดือนค่ะ มารอดูนะคะ ตายหมด ไม่ใช่ได้กินนะ ดูผักเลย อวบ อันเนี้ยแม่ทำก็เป็นโลแล้วนะ ยังเหลืออีกโลนึงซื้อมา2 กิโลอ่ะ อร่อย ขมมาละ ขม ยุง อิ่มมากเลยตอนเนี้ย บอกอิ่มทำไมมึงไม่หยุดกิน ปากบอกอิ่มอิ่ม <laughs> หยุดไม่ได้มันอร่อย แซ่บอะ ชอบตรงที่เป็นกระดูกอ่อนๆของมัน ไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่มลุกไม่ไหวอะแบบ เฮ้ย อิ่มมาก อิ่มมากเลยค่ะ ตำหนวด เอ้ย ไม่ใช่ ตำคางปลาหมึกนะคะ คางปลาหมึกนะทุกคน คนที่ยังไม่เคยลองกินคางปลาหมึกนะคะ อยากให้ลองมากๆเลยคือ มันมีความกรอบ กรุบกรอบมากกว่าที่กินปลาหมึกเป็นตัวๆ เฮ้ย มันรู้สึกมันอร่อยฟินนะคะ ต้องลองนะคะ แล้วทำแซ่บๆนะ ถ้าไม่แซ่บนี่มันไม่ถึงใจนะคะ สำหรับวันนี้แมวขอตัวลาไปแล้วนะคะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ บ๊ายบายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ